สวัสดีครับนี่อยู่ในรายการล็อกคอนเกมเมอร์นะครับวันนี้ก็จะมาสัมภาษณ์นะครับกับทีมของผมอีกคนนะครับคือคอฟฟี่การ์แฟนั่นเองวู้
เออ
ขอเสียงหน่อย
เออสวัสดีครับ
<laughs> คุณชอบเล่นเกมไหนมากที่สุดกับ เกมมีอยู่3เกมนะครับก็คือ League นะครับ League of Legends แล้วก็ Hero of New World แล้วก็ PB ครับคุณชอบเล่นเกมไหนมากที่สุด
พีบีครับ พีบีครับ
PB ออกแนวอะไรครับ
เออไม่รู้ครับ
เออเล่นไปไม่รู้นะครับ <laughs> แล้วคุณคิดยังไงกับ อะไรวะ เอ้ยไม่ใช่ดิคุณเล่น PB เนี่ยคุณเล่นตัวผู้หญิงผู้ชายครับ
พี่ชายครับ
คุณชอบเล่นปืนอะไรครับ
เออ ปืน เคทูครับ
โอเคทูนะฮะ K2 นะ K2 ไม่มี MK2 นะ <laughs> แล้วก็ ใน PB นี่ มันเป็น อะไรวะเอ้ยใน PB เนี่ย มัน เคี้ยวะแป๊บนะ ขอนึกก่อน
เอ้ยเร็วเร็วเร็ว
<laughs> ใน PB เนี่ยคุณชอบเล่นด้านไหนมากที่สุด
เออด่าน Burning Hall ครับ
แล้วมันจะ <laughs> คุณคิวได้เยอะหรือตายเยอะครับ
ก็ประมาณเท่าๆกันครับ
เอาตัวเท่ากันอ๋อ <laughs> แล้วก็คุณชอบกินอะไรมากที่สุดครับ
เออก็ ขนมครับพวกขนมอะไรอย่างนี้ครับ
อ๋อข้าวไม่แดกอะครับระวังน่าจะเป็นโรคเบาหวาน
เออไม่ได้ เออ
<laughs> แล้วก็ คุณกินทุกอย่างไหมครับ
ก็ไม่ทุกอย่างครับ
อ๋อนึกว่าทุกอย่างนึกว่าทุกอย่างครับเพราะทุกอย่างก็กินขี้ไปด้วยครับ
หนูกินคนเดียวดีเค
<laughs> แล้วก็อะไรวะ สมมติ เกมใหม่เข้ามาปุ๊บ คุณจะซื้อไหมครับ แล้วราคามันสูงแล้วสนุกด้วย จะซื้อ
เออเดี๋ยวเก็บ น่าจะซื้อครับน่าจะซื้อ
อ๋อ อ๋อเหรอครับ โอเคครับ ถ้าสมมตินี่ถ้า Facebook นี่มีคน เพื่อไอ้นี่ขอคุณเป็นเพื่อนแบบเยอะมากๆครับคุณจะรับไหมครับ
รับเป็นบางคนครับ
อ๋อครับอืม แล้วใน Facebook คุณชอบเล่นเกมอะไรมากที่สุดครับ
อ๋อดักกอนซิตี้ครับดักกอนซิตี้
อ๋อเหมือนผมเลยครับ <laughs> ก็ คันนี้ก็เป็น ทีมอยู่ในทีมผมอีกคนนะครับคุณการ์แฟครับขอลาไปก่อนแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ
บ๊ายบาย
บายครับ